สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ประชุมพุทธอุทยานอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุมร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ ห้าทับสองห้าหกสี่ ณ ห้องประชุมพระมงคลมิ่งเมืองชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม มอบหมายให้นางสาวอัมพวาบุญหาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บูรณาการลงพื้นที่พบนายจ้าง และเจ้าของสถานประกอบกิจการเพื่อเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและเอกชน โคเปเมนต์ และดำเนินการตรวจแรงงาน รณรงค์ส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการพร้อมทั้งให้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้รณรงค์และสร้างความเชื่อมั่นในการฉีดวัคซีนด้วยจำนวน สาม แห่ง มอบหมายให้นายชวริตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวชบาภัยจันทภา นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการตรวจแรงงานในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ส่งเสริมความรู้มาตรฐานแรงงานไทย ซี เอส อาร์ ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์แบบทวิภาคี ส่งเสริม จี แอล พี และส่งเสริมโครงการโรงงานสีขาว จำนวน สาม แห่ง
สสค.จังหวัดอำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
จัก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมนี้มีมาตั้งนานคนไม่ค่อยรู้จัก
เติมฝันประชาชน